ข้าวโพดปิ้งจ้าข้าวโพดปิ้งข้าวโพดปิ้งจ้าข้าวโพดปิ้งค่ะทานในหอมๆด้วยนะคะ
น้องสาวจ๊ะ ขายไงจ๊ะ
ที่รักเป็นไรอ่ะ
เขาอยากกินข้าวโพดปิ้งอ่ะไปซื้อข้าวโพดกินกันไป
อีไม่เอาอ่ะดูสองคนนั้นสิเอาข้าวโพดถูๆข้างล่างด้วยแหละสกปรกไปกันเถอะที่รัก
เฮ้ย ถ้าไม่อยากกินข้าวโพดเนี่ยก็กลับบ้านไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวโพดก่อนนะ ไปไปไปกลับบ้านไป
ที่รักที่รัก
ข้าวโพดปิ้งเนี่ยขายยังไงจ้าที่รัก
ต่อคิวดูวะรู้จักปะมารยาทอ่ะใช่ ต่อคิวดิวะ น้องพี่เอา5จ้ะ
ได้สิคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
น่าเลียมากเลย
นี่ค่ะพี่
ขอบคุณจ้ะ โอ้ หอมขนาด
น้องแล้วของพี่เหรอจ๊ะ เสร็จหรือยังจ๊ะ
ของพี่ด้วยของพี่ด้วย
ใจเย็นนะคะอดทนรอนิดนึงของอร่อยเนี่ยก็ต้องรอนานหน่อยสิคะ
ได้สิจ๊ะแบบเนี้ยให้พี่รอทั้งชาติก็ได้ หอมจังเลยอะข้าวโพดเม็ดใหญ่มากเลย
คุณตำรวจคะจับพวกมันสองคนไปเลยค่ะ
นี่มันอะไรกันคะ ใช่ค่ะคุณตำรวจ มาทำไมเหรอคะ
ก็คุณผู้หญิงท่านเนี้ยครับเขามาแจ้งความกับผม ว่าพวกคุณสองคนขายข้าวโพดโดยการทำท่าทางอนาจารเพื่อเรียกลูกค้าจริงหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ นี่คุณทำไมคุณพูดแบบนั้นด้วยอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ ใช่ค่ะคุณตำรวจ พวกเราสองคนเนี่ยทำมาหากินสุจริต คุณมาใส่ร้ายพวกเราแบบนี้ได้ไงคะ
เพราะฉันเห็นแกเอาข้าวโพดถูขึ้นถูลงไง ทีเนี้ยจะแก้ตัวไงอีก คุณตำรวจคะ จับพวกมันไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ที่ฉันถูข้าวโพดขึ้นขึ้นลงลงแบบนั้นอ่ะ เพราะฉันล้างน้ำเย็นตรงนี้ต่างหากล่ะค่ะ
โกหก
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณก็มาดูเองสิคะ
จริงด้วย
ยัง ยังไม่ขอโทษเขาอีกขอโทษเขาสิ
ขอโทษค่ะ
เข้าหลังก่อนจะแจ้งความเนี่ย ตั้งสติก่อนนะครับ คุณแจ้งความแบบนี้เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่อย่างผมเสียเวลา ขอโทษด้วยนะครับ ขอตัวครับ
เนี่ยคุณคราวหน้าคราวหลังเนี่ยก็หัดดูให้มันดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาตัดสินคนอื่น พวกฉันสองคนเนี่ยเสียหายนะคะ แล้วก็ลบคลิปในมือถือคุณด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครั้งนี้เนี่ย ถือว่าคุณโชคดีนะคะ ที่พวกเราสองคนไม่เอาเรื่องอะคราวหลังอะคุณก็มีสติมากกว่าอารมณ์นะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจและหน้าแตกแบบนี้อะ
ค่ะค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณครับผมต้องขอโทษแทนเมียผมด้วยนะครับขอโทษนะครับ ไป กลับบ้าน
เหลือของพี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ